สวยคู่นะครับ เจ้าของเขาก็ได้มาน่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ เอฟ ซี ได้มาไล่เลี่ยกัน ก็ขอสวัสดีนะครับ ยามเช้านะครับ พี่พี เอฟ ซี ชาวมือใหม่ส่อง ก็เช้านี้นะครับได้ไป อ่ายังไงดีนะครับ ได้ของใหม่มาแล้วกันเนาะ เอฟ ซี ก็ได้เหมามาใหม่นะครับ ได้หลวงพ่อไปนะครับ มาคู่กันเลยนะ วันนี้ได้ส่องเปรียบเทียบกันสักทีนะครับ เอฟ ซี อ่าวันนี้ได้มาสองเหรียญนะครับ เจ้าของเดียวกัน เจ้าของเขาเช่าไว้นานแล้วนะครับ มาเปิดกันที่องค์แรกเลยนะครับ เป็นจอบนะครับ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ จอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน แท้ดูง่ายนะครับ นี่ แท้ดูง่ายเลย จอบหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขน ท่านใดชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะครับ นี่พิมพ์จอบวัดห้วยเขนนี่ครับ ก็ เขาก็ถอดมาจากพิมพ์ใหญ่ของวัดบางคลานนี่แหละนะครับ พิมพ์ทรงเขาจะมีความใกล้เคียงกันนะครับ องค์นี้ก็แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี ได้ ผมได้บ้านๆมาเลยนะครับ เจ้าของเขาว่าซื้อมาจากเซียนใหญ่นี่แหละนะครับ แต่เขาก็มาแบ่งผมนะครับ แท้ดูง่ายใช้ได้สบายตานะครับ จึ๊บ ต่อมาเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ โอ้ เต่าหลวงพ่อเงินองค์นี้แท้ดูง่ายเลยนะครับ เนื้อนี่สนิมแดงซาแดงอะไรนี่เต็มองค์เลยนะครับ เอฟ ซี นะ ถ้าส่วนใหญ่เซียนใหญ่เขาเปิดเขาก็ต้องเปิดหลักหมื่นนะครับ เอฟ ซี วันนี้ผมเอา เปิด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วกันเนาะ ท่านใดชอบก็ต่อรองราคาได้นะครับ ให้หลักพันนะ เปิด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เอฟ ซี ชอบเท่าไหร่ก็ส่วนราคามาได้นะครับ จะส่วนมา เจ็ดแปดพัน ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะต่อรองนะครับ แต่องค์นี้นะครับผมดูแท้ดูง่ายเลยนะครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินนะครับ ส่วนใหญ่ เอฟ ซี ถามว่า เอ้า แล้วเต่าหลวงพ่อเงินท่านใดจะเป็นคนเช่านะ ผมก็บอกว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเช่าไปประมาณแบบว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขาเชื่อ อ่า เขาก็จะ เกี่ยวกับพวกการค้าขายอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับเต่าหลวงพ่อเงินนะ ต่อมาโอ้โห องค์นี้นี่ค่อนข้าง หายากนิดนึงนะครับ เอฟ ซี นะ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตา ฐานบ่อทองคำนะครับ โอ้โห แท้ดูง่ายเลยนะครับ แท้ดูง่าย เปิดไว้ สอง ไม่ใช่ สองพัน นะ เอฟ ซี ขออภัย เปิด เปิดผิดราคานะ เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แหม ขออนุญาต ขออภัยนะ เปิดผิดราคานะ เปิดไว้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แท้ดูง่ายเลย ท่านใด ชื่นชอบหรือเป็น เอฟ ซี กุวัดขวางนะครับ วันนี้ผมมี โอ้โห มีไม้เทียบด้วยนะ เอฟ ซี อ่ะ แป๊บ แป๊บนึงนะครับ จึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวผมสลับก่อน นี่ต้องอย่างนี้ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่ คือสองพิมพ์นี้เขามีความ ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ตอนที่ผมได้มา อ่ เจ้าของเก่าเขาก็บอกเอ๊ะเขาก็ดูเป็น พิมพ์ขี้ตาของ ของวัดขวางนะครับแต่ว่าอันนี้ผมองค์เนี้ยผมจะดูเป็น พิมพ์อะไรพิมพ์ขี้ตาฐานสูงวัดโพทะเลเนาะส่วนองค์นี้ผมจะดูเป็นวัดขวางนะครับนี่แท้สวยงามทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยขนาดเก้าพอๆกันนะ ด้านข้างนะครับนี่โอ้โหล่ำบึกนะครับ นะแท้ดูง่ายนะครับ หล่อล่ำทั้งคู่เลยท่านใดที่ชื่นชอบหรือถูกใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หกนะครับแถวบนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับส่วนแถวล่างก็เป็นรูปหล่อเหมือนกันอาจจะส่องให้ดูนะครับ เอาเปิดเท่ากันนะครับเปิด สามพันห้าร้อย บาทนะครับแท้ดูง่ายเลย ท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ มาแบ่งปันพระเครื่องนะครับให้ เอฟ ซี อีกแล้วนะครับคลิปล่าสุดถ้าท่านใดชื่นชอบดูดูแล้วชื่นชอบนะครับสามารถต่อรองได้นะวันนี้ก็ลงไว้เมื่อคลิปล่าสุดนะครับยังไม่ปิดนะแต่มีมาสอบถามราคาไว้คร่าวๆแล้วนะครับต่อราคาแล้วแต่ยังราคายังไม่โดนนะครับยังไม่โดนใจเป็นหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์ฐานสูงนะครับพิมพ์นิยมฐานสูงนะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับพิมพ์นี้ผมไม่ค่อยได้เจอด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ คือถ้าเอาหนังสือมากางดูเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ฐานสูงเนี่ยเขาจำแนกไว้กี่พิมพ์กันแน่นะ หลักๆคือเขาก็แยกเป็น A กับ B อะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่องค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ เอฟ ซี ผมรับประกันให้นะครับ ต่อมาโอ้โห มาสวยไหม เอฟ ซี อ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูเดี๋ยวส่องเทียบให้ดู อ่ะส่องเทียบให้ดูเลยนะครับ จุดไหนเป็นจุดตายที่ผมบอกว่า อ่าถ้าแท้จะต้องมีนะครับ เอฟ ซี เอาเอาง่ายๆเลยสองจุดที่ว่าเห็นหลักๆง่ายๆแล้ว ดูแล้วเข้าใจง่าย เอฟ ซี เห็นสองจุดนี้ไหมครับ สองจุดนี้ กับสองจุดนี้นะครับโอ้โหตำแหน่งเดียวกันเป๊ะนะครับ มีตำแหน่งไหนให้ดูอีกนะครับจุดนี้จุดนี้ก็ได้นะครับนี่จุดสองจุดล่างก็ได้นะ ผมเปิดไว้องค์ละอ่าหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ เอฟ ซี เปิดไว้องค์ละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบองค์ไหนนะครับสวยคู่นะครับเจ้าของเขาก็ได้มาน่าจะไล่เลี่ยกันนะครับ เอฟ ซี ได้มาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ แท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับที่ระลึกนะครับเป็นจอบนะครับหลวงพ่อไปนะไม่รู้เรียกถูกเปล่าจอบหรือเหรียญหล่อก็ได้นะครับรุ่นแรกหลวงพ่อไป นะโอ้โหหลังนี้เขาชอบนะครับชอบรูปหล่อ มีเหรียญหล่อนะครับจับเงินเปิดหน้าเปิดหลังนะครับแต่เขาจะเลี่ยมเลี่ยมแบบว่าจับจับข้างๆนะครับ นี่โอ้โห ปกติที่ผมเคยได้มาด้านหลังเขาจะเละๆหน่อยนะครับวันนี้ได้มาในสภาพที่ สวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพใช้ใช้บ้านๆด้วยนะครับถ้าสภาพนี้นะ เนี่ย เก็บซะส่วนใหญ่มากกว่านะเนี่ยผมรู้จัก นี้แล้วน่าจะเป็นสภาพเก็บ เลี่ยมเงินแท้นะครับเงินแท้ เหรียญนี้เปิดไว้ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับท่านใดดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับอย่าเพิ่งหาว่าแพงนะ เอฟ ซี อ่า ต่อมาองค์สุดท้ายองค์นี้เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับนี่ก็ น่าจะไม่แน่ใจว่าเป็นปีอะไรนะครับ เอฟ ซี อันนี้เอามาแจกนะครับไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาปล่อยนะครับเอามาแจก เอฟ ซี ก็ถ้าท่านใดปิด ปิดเกิน ที่ไหนเนี่ยปิดไม่ว่าจะปิดองค์เดียวหรือสององค์นะ ให้ยังไงดี ให้สิทธิ์ เอฟ ซี นะครับท่านใดปิด ปิดคนแรกและราคาเกิน สามพัน บาทนะครับผมแบ่งให้เลยนะครับแบ่งให้เลยหนึ่งชิ้นนะครับ แท้ดูง่ายนะครับผมได้มาในราคา หลัก หลักหลายๆร้อยเกือบพันนะครับ เอฟ ซี นะครับ เขาเล่นกันอยู่พันต้นๆนะครับ เอฟ ซี แต่ผมก็ซื้อมาเกือบพันแล้วนะครับถ้าดูแล้วชื่นชอบถูกใจนะครับ เอฟ ซี โอ้โห มีของแจกให้อีกนะครับถ้าปิดท่านแรกแล้วปิดเกิน สามพัน นะครับหรือท่านใดปิดเกิน สามพัน คนแรกผมแจกฟรีนะครับ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับดูแล้วชื่นชอบหรือถูกใจในพระเครื่องผมสามารถกดไลค์กดแชร์หรือจะทักมาสอบถามก็ได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ